สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ และถ้าหากคุณผู้ชมติดตามผลงานของน้องลีโอ ในรายการเพชรตะเพชรสามสีซีซั่นสอง และเมื่อล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ได้ร่วมเฟรมถ่ายรูปคู่กับศิลปินอีกท่าน คุณจันจวงดวงจันทร์ ซึ่งเป็นน้องสาว ราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ ซึ่งได้อัปเดตใน Facebook เมื่อล่าสุดที่ผ่านมา โดยจะมีใจความที่ได้โพสต์ใน Facebook ลีโออาทิตย์หรือลีโอไมค์หมดหนี้เสียงโชค สองร้อย สมัย อายุน้อย แต่คุณภาพไม่น้อย ร้องเพลงเพราะ และต่อมานะครับ ได้มี เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ถึงความน่ารักกับภาพนี้ อย่างคอมเมนต์นี้นะครับ น้องน่ารักค่ะ ร้องได้ทุกแนว เสียงเพราะมาก ขอบคุณนะคะ ที่ชื่นชมน้อง และอีกคอมเมนต์นะครับ จริงค่ะ คุณไก่ น้องลีโอ ร้องเพลงเพราะมาก พี่เป็น เอฟ ซี ครอบครัว ดวงจันทร์เหมือนกันนะคะ ชอบเพลงคุณพึ่ง คุณไก่ คุณโอ่งรวมถึงน้องเพชร ลูกคุณพึ่งด้วย และนี่ก็คือภาพความน่ารักของคุณจันจวงดวงจันทร์ที่ได้อัปเดตใน Facebook เมื่อล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และยังมีอีกหลาย ๆ ภาพที่ได้อัปเดตใน Facebook ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปชมได้เลยนะครับ ขอขอบคุณภาพความน่ารักจากจันจวงดวงจันทร์แฟนเพจด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP หนึ่งเก้าแปด สวัสดีครับ